คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับแล้วก็สบายดีสำหรับพี่น้องสปป.ลาวนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูในส่วนของสูตรนะครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ หลายๆท่านก็ได้เข้ามาดูในการ ถ่ายทอดสดนะครับของทางช่องเรานะครับแล้วก็ได้ทราบผลกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสูตร ยี่สิบห้า ประตูนะครับของเราก็เข้าแบบตรงๆเลยนะครับ ในส่วนของเลข หนึ่งแปด นะครับในสูตร ยี่สิบห้า ประตูก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิป ที่เราได้ลงไว้นะครับเก่าๆนะได้เลยนะครับ เราก็ ดูย้อนหลังได้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทั้งหมดนะครับเพื่อเวลาที่เราลงคลิปเนี่ยท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับพอลงคลิปปุ๊บ ทาง YouTube ก็จะแจ้งเตือนท่านไป ปั๊บเลยนะครับว่าช่องเราเนี่ย ได้ลงคลิป ใหม่ๆแล้วนะครับ คลิปต่างๆที่เราได้ลงเนี่ยนะครับท่านก็ลองอไปดูนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่านะครับไปดูกันเลยนะครับ ในสูตรแรกก่อนนะครับสูตรที่เราจะหาสูตรแรกนี่ก็คือสูตรเด่นบนนะครับเราใช้สองสูตรนะครับชนกันนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับหกตัวตรงนะครับได้แก่เลขห้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ตัวตรงนะครับสี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัว ศูนย์ หนึ่ง แปด สองตัวบนหนึ่ง แปดและสองตัวล่าง สี่ ศูนย์นะครับ ของเราก็ที่ให้ไว้ก็คือสองตัวบนนะครับสูตรยี่สิบห้าประตูนะครับก็คือหนึ่ง แปดนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับเราก็จะใช้หลักร้อยนะครับบวกกับหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยแล้วก็บวกกับหลักหน่วย แล้วก็บวกกับเลขสี่คงที่นะครับผลลัพธ์อะไรออกมานะครับเราก็นำไปบวกกับสองบวกกับหนึ่งบวกกับหนึ่งแล้วก็บวกกับสี่นะครับ หลักร้อยก็คือเลขศูนย์นะครับหลักร้อยก็คือเลขศูนย์ นะครับหลักหน่วยคือเลขแปดหลักหน่วยคือเลขแปดนะครับแล้วก็บวกกับสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับบวกสี่ก็คือยี่สิบนะครับยี่สิบตัดหลักสิบออกไปก็เหลือศูนย์นะครับศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่และสี่บวกสี่เป็นแปดนะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่หนึ่งเราก็จะได้ศูนย์ สอง สาม สี่ แปดนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านที่มาดูนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับไปจนจบคลิปเลยนะครับ ท่านก็จะได้ช่วยเราในการตรวจทานนะครับว่ามีบวกผิดตรงไหนไหมหรือว่าเราแทนค่าผิดอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้นะครับในในส่วนของ ตรงคอมเมนต์นะครับผมก็จะมา ดูคอมเมนต์แล้วก็อันไหนที่ท่านแนะนำ หรืออันไหนที่ท่านติชมเนี่ยเราก็จะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็ใช้เป็นหลักพันบวกกับหลักร้อยแล้วก็บวกกับเลขห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกกับสองบวกกับหนึ่งบวกกับหนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งนะครับ หลักพันนะครับหลักพันก็คือเลขสี่นะครับหลักร้อยคือศูนย์นะครับแล้วก็บวกกับห้าคงที่รวมกันแล้วได้เก้านะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดตัดหลักสิบออกไปเหลือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่สองเราจะได้เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็นำทั้งสองสูตรที่เราได้เลขมาแล้วเนี่ยนะครับมาชนกันนะครับว่าเลขไหนที่เหมือนกันนะครับ ส่วนเลขไหนไม่เหมือนก็ตัดทิ้งไปนะครับก็จะได้เลขสองนะครับเลขสามแล้วก็เลขสี่นะครับ พอเราได้เลขตรงนี้แล้วเราเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา นำไปตัดในตอนที่เราจะตัดจากสูตรยี่สิบห้าประตูออกไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสูตรแต้มนะครับสูตรแต้มบนนะครับเราใช้สองสูตรชนเหมือนกันนะครับ สูตรแต้มนะครับสูตรแต้มเราก็ ใช้หลักพันบวกหลักพันนะครับบวกหลักหน่วยแล้วก็ บวกเลขหนึ่งคงที่นะครับผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกกับหนึ่ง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 แล้วก็บวกกับสามนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับหลักพันคือสี่นะครับพันคือสี่หน่วยคือแปดนะครับบวกกับหนึ่งคงที่นะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปด เป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะครับ ตัดหลักสิบออกไปเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบตัดหลักสิบออกไปเหลือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองและสองบวกสามเป็นห้านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราใช้หลักแสนนะครับบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบบวกกับหลักสิบแล้วก็บวกกับสามคงที่นะครับ ผลลัพธ์อะไรออกมาเราก็นำไปบวกกับหนึ่งบวกกับหนึ่งบวกกับหนึ่งแล้วก็บวกกับสามนะครับ อ่านะครับก็หลักแสนก็คือเลขห้านั่นเองนะครับหลักหลักพันคือเลขสี่นะครับ แล้วก็ หลักสิบก็คือเลขหนึ่งนะครับหลักสิบคือเลขหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับสามคงที่ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวก หนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามก็เป็นสิบสี่ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือสี่นะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดและเจ็ดบวกสามเป็นสิบตัดหลักสิบออกไปก็เหลือศูนย์นะครับ เมื่อเราได้ทั้งสองสูตรออกมาแล้วนะครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สูตรที่สองเราได้สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์นะครับก็นำมาชนกันนะครับ ดูสิครับมีเลขไหนชนกันบ้างนะครับเลขเจ็ดนะครับชนนะครับ อ่าเลขแปดไม่มีนะครับเลขเก้าไม่มีเลขศูนย์ชนนะครับเลขหนึ่งไม่มีนะครับเลขสองไม่มีเลขห้าชนนะครับ แล้วก็สี่กับหกไม่มีนะครับก็ตัดทิ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นสองสูตรชนเราก็จะได้เป็นเจ็ด ศูนย์และก็ห้านะครับ แล้วเราเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปตัด อตอนหาเลขเด่นนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาดูสูตรสำคัญของเรานะครับ สูตรยี่สิบห้าประตูนะครับก็เราก็เข้ากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อ่างวดที่แล้วก็เข้านะครับงวด ที่ผ่านมานี้ก็เข้านะครับ อาอาจจะเข้าทั้งตัวตรงนะครับแล้วก็ตัวกลับนะครับอ่าหรืออาจจะเป็นตัวกลับนะครับเพราะฉะนั้นสูตรยี่สิบห้าประตูนะครับถ้าเราซื้อตรงแล้วเราก็ซื้อกลับด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะได้ประมาณสักห้าสิบประตูนะครับ บาทละเก้าสิบนะครับ ถ้าซื้อห้าสิบประตูก็ห้าสิบบาทนะครับบาทละเก้าสิบถูกเราก็จะได้อยู่ประมาณที่ หักลบแล้วก็เหลืออยู่ประมาณสี่สิบนะครับ อ่ะนะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับอ่า สูตรนะครับเราใช้สองสูตรก่อนนะครับสูตรแรกก็คือสูตรหาหลักสิบนะครับสิบบนนะครับแล้วก็สูตรที่สองคือสูตรหาหลักหน่วยบนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราไปดูหลักสิบก่อนนะครับ หลักสิบเราใช้อ่าร้อยบวกสิบแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกกับหนึ่งบวกกับสี่บวกกับสองแล้วก็บวกกับหนึ่งนะครับ อ่ะหลักร้อยคือเลขศูนย์นะครับหลักสิบคือเลขหนึ่งแล้วก็บวกกับเจ็ดคงที่รวมกันแล้วได้แปดนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามตัดหลักสิบออกไปเหลือสามนะครับสามบวกสองเป็นห้าและห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ เพราะฉะนั้นหลักสิบเราจะได้เลขแปด เก้า สาม ห้า หกนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยใช้หน่วยบวกกับห้าคงที่นะครับ หน่วยก็คือเลขแปด ห้าคงที่นะครับ รวมกันแล้วได้สิบสามนะครับ ตัดหลักสิบออกไปเหลือสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก และหกบวกสามเป็น เก้านะครับ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยเราก็จะได้เป็นสาม สี่ ห้า หก เก้านะครับ เมื่อเราได้ทั้งสองหลักเรียบร้อยนะครับ เราก็นำมาประกบกันเลยนะครับ หลักสิบอยู่หลักสิบ หลักหน่วยอยู่หลักหน่วยนะครับ ยี่สิบห้าประตูเราก็จะได้เลขดังต่อไปนี้นะครับ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า นะครับ แปด หก แปด เก้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เก้า สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เก้า หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หก และก็หก เก้า นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสูตร ยี่สิบห้า ประตูที่เราเข้ากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านที่ชอบนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ บางท่านอาจจะไม่ชอบในส่วนของการตัดนะครับ อชอบชื่นชอบเลขในส่วนของ ยี่สิบห้า ประตูก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ส่วนตัวเบิ้ลไม่ต้องกลับนะครับ <laughs> อ่านะครับ ต่อไปนะครับ พอเราได้ ยี่สิบห้า ประตูแล้วนะครับ สูตรที่เราหามาตอนแรกนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรเลขเด่นนะครับ สูตรเด่นบนนะครับ เราได้เลข สอง สาม สี่ นะครับ อ่า สอง สาม สี่ นะครับ เราก็นำมาจับตัดเด่นบนเลยนะครับ อ่า ในนี้นะครับ ยี่สิบห้า ประตูอันไหนที่มีเลขสาม เลขสอง เลขสี่ นะครับ อ่า ก็จะมีนี่นะครับ สาม นี่ครับ เลขสี่ นะครับ แล้วก็แถวสามนี้นะครับ อ่า ที่เหลือไม่มีนะครับ ก็จะเป็น สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า แปด สาม เก้า สาม ห้า สาม หก สาม แปด สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ แล้วก็หก สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลขก็จะลดลงแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบในส่วนของการตัดเด่นบนนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย เด่นบนตัดเนี่ยก็ยังเหลือหนึ่งแปดอยู่นะครับ แต่พอไปตัดสุดท้ายเนี่ยมันหลุดไปนะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครชอบ เลขกลุ่มนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ พอได้เลขกลุ่มนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราก็นำมาตัดด้วยสูตรนี้นะครับ สูตรแต้มนะครับ ที่เราใช้สองสูตรชนเราได้ เจ็ดศูนย์ห้า มานะครับ เจ็ดศูนย์ห้า ก็คือแต้มเจ็ด แต้มศูนย์ และแต้มห้านะครับ เพราะฉะนั้นเราคัดออกมาเลยครับ อันไหนเนี่ยในกลุ่มนี้นะครับ ที่เราได้ แต้ม เจ็ด แต้มศูนย์ แล้วก็แต้มห้านะครับ สามบวกสามเป็นหก แต้มหกไม่มีนะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ด แต้มเจ็ดมีดึงลงมาเลยครับสามบวกห้าแต้มแปดไม่มีนะครับ สามบวกหกแต้มเก้าไม่มีนะครับ สามบวกเก้า เป็นสิบสองแต้มสองไม่มีนะครับ สามบวกแปดแต้มหนึ่งไม่มีนะครับ อ่า เก้าบวกสามแต้มสองไม่มีนะครับห้าบวกสามแต้มแปด อืมไม่มีนะครับหกบวกสามแต้มเก้าไม่มีนะครับแปดบวกสี่แต้มสองไม่มีเก้าบวกสี่ แต้มสามไม่มีและห้าบวกสี่แต้มเก้าไม่มีและหกบวกสี่แต้มศูนย์นี่นะครับได้มาสองตัวเด่นนะครับ สองตัวเด่นเน้นๆนะครับสามสี่กับหกสี่นะครับ อ่านะครับ น่าจะมานะครับน่าจะมา อ่ะตอนนี้เราไปดูเลขรองกันนะครับ เลขรองเนี่ยนะครับก็คือสูตรยี่สิบห้าประตูเนี่ยนะครับเราก็ได้ตัดเลขไปบางส่วนแล้วนะครับก็ยังเหลือเลขอีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้นำมาตัดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาตัดด้วยแต้มเลยนะครับก็จะออกมาเป็นเลขรองนะครับที่ได้แต้มเจ็ดแต้มศูนย์แต้มห้านะครับก็ประกอบด้วยห้าห้านะครับ อ่าหกเก้านะครับ แล้วก็แปดเก้าแล้วก็เก้าหกนะครับ ก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งเลขเด่นเลขรองและก็สูตรยี่สิบห้าประตูนะครับ ทางเราก็พยายามคัดสรรมาให้กับทุกๆท่านแล้วก็แก้ไขปรับปรุงสูตรมาให้โดยตลอดนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูนะครับในสูตร ที่เราได้แนะนำนะครับก็คือสูตรสามตัวนะครับสามตัวนะครับสำหรับท่านนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับสามตัวนะครับ ท่านชื่นชอบเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ท่านสามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเอาแบบผมก็ได้นะครับ ก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ มันอาจจะเป็นโชคของท่านก็ได้นะครับอ่ะตอนนี้ผม ก็จะใช้เป็นหลักการนิดนึงนะครับก็คือใช้สูตรนี้นะครับหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำหลักสิบกับหลักหน่วยไปบวกกันนะครับแล้วก็จะเป็นเลขที่ เราได้ชื่นชอบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็นำหลักพันกับหลักร้อยมาบวกกับผลลัพธ์คงที่ที่เราได้ก็คือเลขที่ผมชอบนี่เองนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็เป็นเลขที่เราจะนำมาใส่ ในหลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นหลักแสนก็คือเลขห้านะครับหลักหมื่นคือเลขห้าหลักพันคือเลขสี่ แล้วก็หลักร้อยคือเลขศูนย์นะครับแล้วก็หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะหลักแสนเลขห้าหลักหมื่นเลขห้า หลักพันเลขสี่หลักร้อยเลขศูนย์ แล้วก็ เอ้ยผมขาดเลขไอ้ผมขาดหลักอะไรไปเนี่ย แสนหมื่นพันร้อยหน่วย อ้าวหลักสิบนะครับ ผมลืมหลักสิบไปโถ นี่นะครับผมลืมพิมพ์หลักสิบไปนะครับ อ่ะนี่นะครับครบเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นดังนี้ครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ บวกสี่เป็นสิบสี่บวกกับหนึ่งเป็นสิบห้านะครับบวกกับแปดก็เป็นยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามนะครับเราก็จะได้เลขสองกับเลขสามมาบวกกันเป็นเลขห้านะครับก็ผลลัพธ์คงที่คือเลขห้านะครับหลักพันคือเลขสี่นะครับหลักร้อยคือศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับผลลัพธ์คงที่ก็คือเลขห้านะครับเพราะฉะนั้นสี่บวกศูนย์ได้สี่แล้วก็สี่บวก ห้าก็เป็นเก้านะครับเพราะฉะนั้นเลขเด่นในหลัก ร้อยของผมก็คือเลขเก้านั่นเองนะครับก็นำมาใส่เลยครับเป็นเก้าสามสี่กับเก้าหกสี่นะครับส่วนเลขรองนะครับก็เป็นเก้าห้าห้า เก้าหกเก้านะครับเก้าแปดเก้าและเก้าเก้าหกนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของสามตัวนะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ อ่านะครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า เราได้ดูคลิปเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็ช่วยผมเช็คด้วยนะครับว่าตรงไหนที่ผมทำถูกหรือว่าทำผิดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อดูคลิปจบแล้วนะครับก็ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับอ่ากดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทั้งหมดนะครับอ่านะครับเมื่อเรามีคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่ท่านเสียสละเวลานะครับในการดูคลิปของเรานะครับก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับยิ่งถ้าท่านกดติดตามนะครับกดไลค์ให้นะครับก็ยิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการหาเลขเด็ดๆเลขเด่นๆนะครับมาให้กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดแชร์นะครับ อันนี้ยิ่งโอ้โหเป็นอะไรที่ทางทีมงานของเราเนี่ยต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe และยังแชร์ให้เราอีกนะครับก็เป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับที่เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ทำมาให้กับทุกท่านอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่า แนวทางของเราจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็ได้กด Subscribe นะครับได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่โชคที่ดีนะครับ ดวงเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยๆทุกๆงวดเลยนะครับทั้งหวยไทยและก็หวยลาวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสบายดี